ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สอง ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ก็คราวที่แล้วนะครับ ได้เปรียบเทียบคอยแต่งนะครับ คอยจุดระเบิดแต่งกับคอยจุดระเบิดโรงงานเดิมนะครับ แบรนด์โทบากินะ ก็โดยสรุปแล้วนะครับ แบรนด์โทบากิจะมีความต้านทานต่ำกว่าทั้งขดลวดปฐมภูมิและก็ทุติยภูมินะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองทดสอบนะครับ ไฟกระโดดข้ามเขี้ยวนะครับ ว่าเส้นใหญ่กว่า แล้วก็แสงมีความเข้มกว่าไหมนะครับ กับคอยเดิมแล้วก็คอยโรงงานนะครับ ไม่ได้ขึ้น test dyno นะครับ ก็จะเป็นการ test ด้วยตาเปล่าแล้วก็ความรู้สึกนะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมานะครับ เชื่อมสายขั้วบวกก่อนนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วคอยมันขาดอยู่ เดี๋ยวก็จะมาซ่อมนะครับ คอยของโรงงานก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปติดตั้งที่รถนะ ว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องรื้อตะกั่วของเก่าออกก่อนเติมไว้ก่อนนะครับ ตะกั่วตรงนี้ เดี๋ยวพอสายร้อนนะครับ ต้องหาฟลักมาด้วยแล้วแหละนะ สายไฟมันไม่ดูดเลยอ่ะ เอาพออยู่ชั่วคราวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะไปติดตั้งบนรถแล้ว นี่ก็จะเป็นคอยเดิมที่ถูกติดตั้งกับ เคส อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เดี๋ยวจะลองทำการสตาร์ทนะครับ แล้วก็ดูที่หัวเทียนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ให้เครื่องมันติดก่อนนะครับ ห่างประมาณเซนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตปิดแฟลชก่อน มัน มันห่างขึ้นนะ เดี๋ยวต้องขยับไว้ก่อนอันนี้คอยเดิมนะครับ เดี๋ยวลองไปใส่คอยแต่งดูนะครับอันนี้คือคอยเดิม นะเดี๋ยวจะขึ้นดูสภาพก่อน นะครับนี่คือคอยเดิมนะ เมื่อกี้ก็ได้ดูกันไปแล้ว สำหรับ คอยเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะต้องบัดกรีขั้วออกก่อน แล้วเดี๋ยวเข้าหัวใหม่ดีๆนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวถ้ามันรูดผ่านแล้วตรงนี้เราก็จับนะครับมันก็จะ ไปได้อีกนิดนึง นะครับเพราะว่ามันฟิตมาก ถ้าเราทำตอนนี้เลยบัดกรีมันจะหดลงมาด้วยเพราะมันร้อนนะครับ ต้องดึงให้พ้นช่วงไปก่อน เดี๋ยวลอง ดึงสักพักแล้วลองเช็คสายดูว่ามันขาดไหม นะ นะครับ ล้างไว้ก่อนได้แค่นี้แหละตึงมากแล้ว เดี๋ยวพันสายไฟก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย ไล่ตะกั่วนะ เดี๋ยวผมต้องเอาครีมบีบก่อนนะครับมันใหญ่ไป มีเศษตะกั่วของเก่านะครับมันทำให้แบน เดี๋ยวสลายรูปทรงมันก่อน เดี๋ยวลองใหญ่ดู ถ้าไม่ได้ก็ต้องเอาเศษ ตะกั่วเก่าออกก่อนนะครับ อ่าโอเค ได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตะกั่ว ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแล้วกัน นะแต่ว่าต้องให้ความร้อนมันถึงนะครับมันถึงจะ ติดแน่นนะ ที่แกนกลางสายไฟอะครับมันถึงจะดูดตะกั่วอยู่ แต่ถ้าเราไล่แต่ข้างนอกมันนิดเดียวมันจะไม่อยู่นะครับ เชื่อมยากด้วย งั้นขออนุญาต วาง ปากกานิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นเข้าไปในกล้องหรือเปล่านะ ตรงนี้ขอเช็คก่อน จะพยายาม ให้เห็นในกล้องเยอะๆแล้วกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็แค่เชื่อม นะครับไล้ตะกั่วให้ มันยึดสายไฟแน่นๆก็พอนะไม่มีอะไรมาก อืม ละลายแล้วนะครับเป็นเนื้อเดียว เดี๋ยวกลับด้านก็ไล้ตะกั่วอีกทีนึง นะน่าจะอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับตัวนี้ อ่ะอยู่นะครับท่อหดหดด้วยเลยวะทีนี้นะครับ เดี๋ยว ต้องพยายาม อ่าท่อหดแล้วก็ให้มันมาครอบ นะครับ สายไฟให้อยู่นะเมียนเดี๋ยวสายมันหักอีก นะครับตอนนี้ก็ต้องพยายาม ดึงขึ้นมาเล็กน้อย นะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันหดไปหมดเลยตอนนี้ อ่ะก็ได้แค่นี้แหละนะครับเต็มที่แล้ว แต่ว่าสายตัวนี้เดี๋ยวจะถูกไอเนี้ยประคอง ไว้กับขั้วนะครับมันจะได้ ไม่หักนะ อาจจะพับไปข้างหลังอย่างนี้เลยนะครับ มันจะได้ อ่า อยู่กับที่นะเวลารถมีการกระเทือนอ่ะ มันอาจจะสาย หักว่าหลังได้นะครับแล้วก็ย้ำไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวไปต่อปลั๊กอย่างนี้เอา นะครับ โอเคเดี๋ยวไปลองติดตั้งดูนะครับแล้วก็เช็ค ตัว ประกายไฟนะ เดี๋ยวใส่อันนี้ปอกไว้ก่อนนะครับก็ใช้หัวนกกระจอกอันเดิม ของติดรถนะ ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับไม่ได้เสียอะไร แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เสียด้วยถ้ามันไม่ร้อนขนาด มันแตกข้างในนะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตอนติดตั้งกันมาติดตั้ง คอยไฟแต่ง นะครับ นะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่ามันจะต้องวางสายแนวไหน อันนี้ยิ่งติดเลยนะครับต้องหงายลง อ่าโอเค มันก็จะมีขั้วลบนะครับ ไม่รู้มาจากกล่อง ซี ดี ไอ หรือเปล่านะ ยังไม่ได้ไล่สายนะครับ แปะไว้ แล้วก็เดี๋ยว นะครับ ประคองสายไว้เฉยๆ ไม่ได้เป็นขั้วลบนะ อ่า ฝากไว้สองรู แล้วก็เอาสายเนี่ย เกี่ยวกับปลั๊ก สายสีแดงข้างในตรงนี้นะครับ อาจจะมองไม่เห็นแต่อยู่ตรงนี้ นะผม ต้องเสียบก่อน สายมันสั้นนะครับ มาจาก ซี ดี ไอ แน่นอนสีแดงตัวนี้ นะก็รับไฟ เอ ซี นะครับ ซี ดี ไอ มาจาก ตัวกล่อง อ่ะ ทับหลังก็ได้ไม่เป็นไร นะครับน็อตยาวพออยู่แล้ว ใส่พอตึงๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะต้องมาจัด ตัวหน้าด้วย อ่า ขันให้ตึงเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกราวของรถ นะกดข้างหลังด้วยนะครับ นะแน่นปัก นะครับ ก็เดี๋ยวแพนลงมาด้วย นะมาลองดู นะครับ ประกายไฟกันที่ ขั้วหัวเทียน นะว่า จะแรงหรือว่าเบากว่า คอยเดิมนะครับ นะครับ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะ เราย้ายกล้องนิดนึง นะครับ เดี๋ยวต้องดับไฟ ตอนนี้มันเบี้ยวนะ ต้องตัดสายด้วยนะครับ เสียดายจัง อ่ะ เดี๋ยวเข้าข้างๆก็ได้ นะ หนีบไปเลยจะได้ฟิกระยะนะครับ ประมาณเซนหนึ่ง เดี๋ยวผมดับแฟลชก่อนนะ อ่า เน้นๆนะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องแล้ว แรงกว่าเดิมไหมอ่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปเปรียบเทียบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองเร่งเครื่อง นะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอยแต่งแล้วนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นการถ่าย เทียบกับคอยเดิมนะครับ ดูกระแสไฟนะครับ ของ Tobaki นะครับ เป็นรุ่นของรถคาบู นะครับ ก็เป็นการทดสอบประกายไฟนะครับ ระหว่างคอยเดิมกับคอยแต่ง รู้สึกคอยแต่งจะมี แสงที่จ้ากว่าแล้วกันนะครับ แต่เรื่องความแรงอันนี้ไม่มีอุปกรณ์ที่จะวัดนะครับ นะครับสำหรับผู้ชมที่ชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเลยนะครับ สวัสดีครับ